ล็อกขาหน้าตีเข้ามาเลยครับเออแก้คืนครับไม่ยอมเสียเหลี่ยมลูกน้องกันทำเอาโดนทีบอีกแล้ว ก้องเมืองไทยกำลังธีรวัฒน์
มาดู ไฮยีน่าครับเพชรสี่หมื่นครับ อัตพงศ์นะครับคงทองนะครับ จาก
หมาป่าไฮยีน่าเพชรสี่หมื่นแม่ประเภทสูงยาวเลยครับสูงยาวเข่าแหลมครับ แชมป์ร้อยปอนด์จะไปฝั่งไหนนะครับติดตามครับคู่นี้แม่เดือดแน่นอนนะครับ นะครับ
ดูครับแฟนมวยตอนนี้ก็เดินทางทยอยเข้าสู่ สนามมวย ชั่วคราวครับสนามมวยข้างโรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาครับสงขลาครับ อ่ะ
แม่แข้งทิ่มก้านคอเลย เออ แข้งขวาของก้องเมืองไทยแม่ทักทายไปที่ก้านคอเลยครับ ก็เป็นซ้ายกับขวาโอ้ยก้องเมืองไทยไฮยีน่า
เข้าเมืองไทยแดงน้ำเงินไฮยีน่าครับ ทีขวายันไว้ครับไฮยีน่าครับ ครับขวามาของก้องเมืองไทยสายของไฮยีน่าครับ สายกับขวานี่เข้าไปชกหมัดยังไม่โดนครับ ขึ้นเข่าซ้ายครับเข่าขาขวาขวาลอยเลยครับทางด้านของไฮยีน่าครับ อ่า ยังเดินชกครับ
ยังเดินต่อนะครับก้องเมืองไทยแม่กวาดด้วยด้วยแข้งซ้ายนะครับยาวๆครับซ้ายยาวซ้ายยาวเด้งมา เอาตีทั้งกำแพงครับตีไม่ต้องสนใจกำแพงเอาละครับแม่ เดินขยับเร็วขึ้นครับถีบไว้ไฮยีน่า เอาต่างคนซ้ายหลุดขวาก็หลุดเอาจับจับขวาหน้าเด้ง จับแล้วเทียบเด้งคืนไฮยีน่าเด้งมา
รุ่นพีเวทของสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้แห่งประเทศไทยครับชาวจังหวัดสงขลานะครับศึกพิทักษ์ธรรมซุปเปอร์ไฟท์บวกสอสุมายบวกเพชรยินดีนั่งกันสบายๆนะครับนะนั่งดูมวยกันอย่างมีความสุขชมกันแบบฟรีๆครับชมกันแบบฟรีๆสำหรับ
มาทั้งหมดสามสิบครั้งนะครับ ชนะยี่สิบแพ้สิบ นะครับ ปัจจุบันที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยล้านนาวอเตอร์ไซด์ นะครับ
สิบเอ็ดครั้งครับชนะยี่สิบเอ็ดแพ้สิบปัจจุบันนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยหัวหน้าคณะโอ้ ทุ่งสงมวยไทยครับผู้จัดการที่ พันตำรวจโทธีรวัฒน์ชูกรนะครับผู้ฝึกสอนเทรนเนอร์ตามสั่ง แล้วก็ฟอร์มสามไฟหลังนะครับชนะน็อก พยัคฆ์ชนนะครับชลบุรีมวยไทยที่สนามมวยตูปเตมีและก็ครั้งที่สองครับ แพ้คะแนนให้กับเปลวสีเงิน ยออันดามันนะครับที่สนามมวยอ้อมน้อยและก็ฟอร์มล่าสุดสุดท้ายครับหน้าเป็นน้ำเงินครับกางเกงสีน้ำเงินที่เนรมิตทุ่งสงมวยไทย
เมื่อกี้เราดูซ้ายกับขวามาแล้ว
ครับโอ้ยขวาเจอขวาครับ
นะครับเออคู่นี้ขวาเจอขวานะครับจนซ้ายออกแข้งขวาใครนะครับจะทำงานได้ผลดีติดตามนะครับ
ทางเดียวกันครับทางเดียวกัน แล้วก็แฟนมวยครับที่เดินทางมาถึงแล้วครับขอเชิญครับ อ๋อ
ก็สำหรับผู้ป้องกันแชมป์รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับของสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้แห่งประเทศไทยนะครับแชมเปี้ยนนี่ก็คือพลังทรัพย์นะครับป้องกันแชมป์เจอกับเนรมิตก็เป็นนั้นว่าผู้ท้าชิงครับลูกหลานของพี่น้องอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยครับเอาชนะน็อกพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์ไปนะครับเสียงปรบมือดังๆกับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับ เนรมิตทุ่งสงมวยไทย โอ้โหมาดุจริงๆครับ เสียงปรบมือครับจะเปิดเร็วๆนี้ครับนะฮะ นะครับนี่คือพี่สุทินศรีใสนะครับ จากอำเภอกระแสเนรมิตรอเลยครับวันนี้โอ้โห ไหนไหนไหนเสียงกองเชียร์ทุ่งสงอยู่ไหน น่าจะมีไฮไลท์หน่อยทีมงานนี่ยิ่งช่วงไฮไลท์ไม่มีอะ ปัจจุบันเป็นแชมเปี้ยนนะครับ เป็นลูกหลานของพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่น้ำหนักชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เสียงปรบมือดังๆต้อนรับอันซันเจอพลรุ ภูเก็ต ทางด้านมุมน้ำเงินครับปัจจุบันเป็นรองแชมเปี้ยนอันดับที่หนึ่ง ลูกหลานของพี่น้องอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาน้ำหนักชั่งเมื่อตอนเช้าครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากันเสียงปรบมือดังๆต้อนรับฉลามเงินศิษย์ฉลามขาว นี่ครับแขกผู้มีเกียรติสองท่านด้วยกันนะครับผู้ท้าชิงนะครับเป็นรองแชมเปี้ยนอันดับที่หนึ่ง นะฮะแชมป์ฝ่ายแดงนี่จากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับน้ำเงินนี่จากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแชมป์จะอยู่ที่ไหนครับกระบี่หรือว่าหาดใหญ่ ต่อไปนี้เป็นผลการให้คะแนนสำหรับคู่ป้องกันแชมเปี้ยนสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้แห่งประเทศไทยรุ่นฟลายเวทนะครับฝ่ายแดงอัญชันเจลพาวเวอร์รูทภูเก็ต จากอำเภอเมืองกระบี่นะครับเป็นแชมเปี้ยนน้ำเงินฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว นะครับรองแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งนะครับจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต่อไปนี้เป็นผลการให้คะแนนจากกรรมการทั้งสามท่าน กรรมการอุทัยโชติอัมพร ให้ฝ่ายแดง สี่สิบเก้าคะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน กรรมการบุญศักดิ์ตุ้นสุวรรณ ให้ฝ่ายแดง สี่สิบเก้าคะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบแปดคะแนน และกรรมการกิจจาดวงดาวพารัม ให้ฝ่ายแดงสี่สิบเก้าคะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงินสี่สิบแปด
รอกันแป๊บนึงนะครับตอนนี้ทางแพทย์สนามกำลังการจัดการแข่งขัน และคณะกรรมการบริหารของสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ ท่านแรกครับอุปนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ อาจารย์ประภาสเพชรไทยพงศ์ คุณปรีชาหมาดเสน คุณไพศาล ปานด่วน คุณกุศลสามัญ คุณประนูนสิทธิประพันธ์ และคุณศักดาสุวรรณรัตน์
ธรรมที่เคารพครับ ผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายบวกเพชรยินดี ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาสละเวลาอันมีค่ายิ่งมาเป็นประธานในการ ในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกันว่ามวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทุกคนยอมรับไปทั่วโลก สมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ในฐานะองค์กรหลักที่ส่งเสริมกีฬามวยไทยในภาคใต้ จึงได้จัดการแข่งขันชกมวยในครั้งนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อยกระดับ การกีฬามวยไทยในภาคใต้ให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไปเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลา สาม เพื่อเปิดโอกาสนักมวยในพื้นที่ภาคใต้ได้แสดงความสามารถและต่อยอดสู่เวทีบนระดับประเทศระดับนานาชาติต่อไป สี่ เพื่อรายได้จัดซื้ออุปกรณ์การฝึกซ้อมกีฬามวยให้กับค่ายมวยที่เป็นเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดสงขลา การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ดังนี้คุณสมหมายสกุลเมตตาจากค่ายศึกสอสมหมาย คุณณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ ให้ความสะดวกในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาให้ความสะดวกการขออนุญาตจัดการแข่งขัน และหัวหน้าคณะนักมวยในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทำให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ได้กล่าวเปิดการแข่งขัน ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน ท่าน อุปนายกสมาคมมวยอาชีพภาคใต้อาจารย์ประภาสเพชรไพพงศ์ ท่านสส เขตสองจังหวัดสงขลา ท่านชาตราศรีปาน ท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลนครหาดใหญ่ท่านสาครทองมุนี ท่านสจแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็พี่น้องแฟนมวยที่รักทุกท่านครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติที่ วันนี้กิจกรรมมวยของสมาคมมวยอาชีพภาคใต้เนี่ย ได้จัดขึ้นนะครับก็ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธีนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะกรรมการ สมาคมทุกๆท่านนะครับ จากคำกล่าวของท่าน ของอุปนายกนะครับก็ให้ภาคใต้เลยนะครับว่าสมาคมมวยอาชีพภาคใต้ก็มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและสนับสนุน และยกระดับมวยของภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะมวยไทยของเราเนี่ย ให้สู่ระดับนานาชาตินะครับแล้วก็ส่งเสริมนักมวยในพื้นที่ส่งเสริมนักมวยในภูมิภาคของเราโดยเฉพาะภาคใต้นะครับให้แสดงออก ถึงความสามารถแล้วก็จะยกระดับไปสู่นครบาลและสู่นานาชาติต่อไปเพราะว่ามวยไทยณวันนี้นะครับ พี่น้องแฟนมวยก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เป็นอาชีพที่ทำให้ทุกคนเนี่ย มีรายได้นะครับแล้วก็มีความก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกีฬามวยก็ได้ถูกบรรจุเป็นกีฬาที่สาธิตในกีฬาโอลิมปิกนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็แน่นอนครับอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยมวยไทยก็จะเป็นหนึ่งในประเภทกีฬา ในการแข่งขันโอลิมปิกก็นับเป็นความสำเร็จของพี่น้องคนไทยนะครับแล้วก็วิชามวยไทยนะครับที่สู่เวทีโลกอย่างแท้จริงนะครับว่าความร่วมมือของทุกๆฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครหาดใหญ่ที่สนับสนุนทุกอย่างนะครับ อบจสงขลานะครับแล้วก็ พี่น้องแฟนมวยแล้วก็ทุกๆหน่วยงานนะครับกกตจังหวัดสงขลาท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาทุกหน่วยงานนะครับทุกมิติของสงขลาเนี่ยก็ถือได้ว่า เรามีความบูรณาการมีการบูรณาการแล้วก็มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจังนะครับที่จะส่งเสริมให้สงขลาเนี่ยเป็น sport city อย่างแท้จริงนะครับ ที่ผ่านมานะครับฟุตบอลสงขลาครับนะครับ ทั้งท่านสจ ทุกๆพื้นที่ก็ได้ส่งเสริมหัวหน้าส่วนราชการทุกทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นทุกๆองค์กรก็ได้ร่วมมือกันจัดสงขลาครับนะครับเพื่อให้ลูกหลานเราได้มีเวทีในการแสดงออกในเรื่องของกีฬานะครับกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับตามที่เพราะฉะนั้นกีฬาเนี่ยสร้างให้สร้างให้คนมีความสำเร็จในชีวิตนะครับเพราะ ก็ได้พิสูจน์มาทุกวงการว่าคนที่สำเร็จก็มาจากการมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักรับผิดชอบ รู้จัก มีวินัยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญรู้จักให้อภัยต่อคนอื่นแล้วก็ สร้างความสามัคคีให้กับ ส่วนรวมนะครับให้กับสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่ผมได้ทำกีฬาร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยท่านสมนึกพรหมเขียวเนี่ย ก็อยากให้กีฬาสงขลาเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับ ก็คิดว่า ในวันข้างหน้าเนี่ยกีฬาก็จะเป็น จะเป็นอะไรเขาเรียกจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะต้องทำให้จังหวัดสงขลาเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ทำให้คนจังหวัดสงขลามีสุขภาพที่ดีนะครับ มวยรากหญ้านะครับมวยวัดฟัดโลกก็เช่นเดียวกันสิบหกอำเภอผู้ว่ากับผมที่จะสร้างกีฬามวยรากหญ้าเพื่อให้สู่ ระดับนครบาลแล้วก็ให้มีเวทีของลูกหลานคนสงขลาได้มีเวทีในการแสดงออกถึงความสามารถนะครับ และสิ่งสำคัญก็ผมภาวนานะครับว่าคิงครับสงขลาต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องคนสงขลาอยากให้สงขลาอยากให้คิงครับมาสู่สงขลาไหมครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ วันนี้ก็ยังไม่เสด็จน้ำนะครับแต่คิดว่าวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้เสด็จน้ำว่าสงขลาจะมาสงขลาหรือไปเชียงใหม่นะครับแต่ผมก็คิดว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำละเอียดคงจะภาวนาให้มาสงขลานะครับ ผมเองก็เต็มที่นะครับพยายามผลักดันเต็มที่ก็คิดว่าน่าจะน่าจะสำเร็จนะครับก็ก็คิดว่าตอนนี้อย่าว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วกันนะครับ ก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สำหรับคืนนี้นะครับเราก็มีการมอบ กีฬาซ้อมประมาณสิบกว่าค่ายมวยในในจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นเรื่องราวของ สมาคมมวยอาชีพภาคใต้นะครับจะได้สร้างสรรค์ให้มวยในภาคใต้เนี่ยนะครับสู่เวทีมวยโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานคนภาคใต้คนสงขลาคนพัทลุงคนตรังคนสตูลคนปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยจะได้ รับอานิสงส์จาก การดำเนินนโยบายของ คณะกรรมการ สมาคมมวยอาชีพภาคใต้นะครับแล้วก็จะเป็นความยั่งยืนนะครับจะเป็นสมาคมแรกในประเทศไทยที่ขับเคลื่อนเรื่องมวยไทยอย่างจริงจังผมต้องขอชื่นชมคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับในคืนนี้ต้องขอขอบคุณท่านสมหมายสุขุมเมตตานะพี่หมายของพวกเรานะครับจากค่ายมวยสมหมายมานะครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับจากศึกเพชรยินดีที่มอบนักมวยสังกัดมาร่วมทั้งสองสามคู่นะครับขอบคุณค่ายมวยทุกค่ายที่สนับสนุนมวยในมาในคืนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่สนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือที่มาเคลียร์พื้นที่ที่มาให้รถสุขาให้พี่น้องเราได้ชมมวยกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการกีฬาจังหวัดสงขลาที่ ให้ความสะดวกในเรื่องกติกามวยเรื่องเทคนิคทางด้านการมวยนะครับแล้วก็ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาที่ให้ความสะดวกในการขอใบอนุญาตแข่งขันแล้วก็ขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายโดยเฉพาะขอบคุณพี่น้องแฟนมวยนะครับที่มารวมตัวกันเพื่อเป็นพลังให้กับสมาคมมวยอาชีพภาคใต้เนี่ยได้ขับเคลื่อน ไปอีกนานแสนนานนะครับแล้วก็บัดนี้ได้เวลาสมควร แล้วนะครับผมก็ขอเปิดการแข่งขันมวย ศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายแล้วก็บวกเพชรยินดีณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ประเทศไทยครับค่ายมวยที่หนึ่งครับเลิศวรทัศน์ครับ คลองแงะสงขลาครับมหานครนะครับ ค่ายมวย ที เค พี ยิมสะเดาครับ ทีเพคียิม สะเดานะครับค่ายมวยตอพีรพัฒน์ครับจากอำเภอเมืองครับครับรัตภูมิค่ายมวยเกียรติอำนาจครับจากหาดใหญ่นะครับค่ายมวยซุ้มแสงอรุณจนะแล้วก็ค่ายมวย ศูนย์กีฬาอบตคลองกวาง
ครับผมถ่ายภาพร่วมกันนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ
นะครับ
เสร็จแล้วก็รอชมมวยคู่ต่อไปนะครับหกคู่นะครับเหลืออีกหกคู่ เหลืออีกหกคู่ก็ดูกันน่าจะประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวเรารอแนะนำตัวนักมวยสักนิดหนึ่งนะครับได้ชมกันต่อเนื่องเลยนะครับ
เป็นไม่ไม่พูดถึงกรุงเทพนี่สงขลาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งจัดมวยมากที่สุดนะครับ
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ก็ กับพันรายนะครับ ประธานชมรมกีฬาคิกบ็อกซิ่ง จังหวัดสงขลานะครับหมาดๆครับสดๆร้อนๆนะครับ ส่วนเสื้อสีขาวนี่ก็คือสจวิชัยกุหลาบวันนะครับสจเขตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับสองท่านด้วยกัน อ่า อันนี้มองกล้องนะครับมองกล้องเลย
นะครับที่จัดสรรคู่มวย ให้พวกเราได้ดูกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีที่ไหนนะครับในภาคใต้ก็ สมาคมมวยอาชีพภาคใต้นะครับที่จัดคัดสรรคู่มวยทั้งพี่หมายทั้ง น้องโบ๊ททุกคนนะครับก็อยากให้งานคืนนี้มวยคืนนี้มันสนุกปรบมือให้กับคณะกรรมการสมาคมมวยอาชีพภาคใต้หน่อยครับ ขอบคุณครับ
และก็อีกท่านหนึ่งดรประมวลทับทองนะครับอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยนะครับ
กล้องนี้หน่อยนะครับกล้องนี้หน่อยนะครับหนึ่งสองสามกล้องนี้ครับ หนึ่งสองสาม
พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฤทธิเดชเจอกับบัวเขียวครับไทยกับอเมริกาไทยจะได้รับการชูมือติดตามรับชมกันเลยครับ
ระหว่างฤทธิเดชสอสมหมายเจอกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับในน้ำหนักพิกัด